สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอในคลิปนี้นะครับก็พาท่านมาชมรถ Honda Click 110 Carburetor นะครับ มีผู้ที่สนใจนะครับเขาได้ข้อความมาถามนะครับในช่อง YouTube ของผมเนี่ยนะฮะ ว่า รถ Honda Click เนี่ยนะครับถ้าในกรณีที่ตัวแผ่นชาร์จ คือตัว Regulator Rectifier มันเสียเนี่ย มันสตาร์ทติดไหม นะครับ ผมขอตอบอย่างนี้ก่อนนะครับว่าถ้าในกรณีตัวแผ่นชาร์จหรือตัว Regulator Rectifier มันเสียเนี่ย แล้วเวลาท่านเอาแบตเตอรี่ใหม่มาใส่ แล้วแบตเตอรี่ใหม่ของท่านเนี่ยมีไฟอยู่นะครับเป็นปกติ รถของท่านจะสตาร์ทติดได้ แต่หลังจากท่านขับขี่ใช้งานไประยะหนึ่ง รถของท่านจะดับ เพราะว่าไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยมันจะจ่ายไฟไปเลี้ยงกล่อง CDI และอุปกรณ์ต่างๆนะขับไปสักระยะหนึ่งแล้วมันจะดับ สาเหตุที่มันดับเพราะว่าระบบไฟที่จะชาร์จกลับมาที่แบตเตอรี่เนี่ยมันชำรุด ทีนี้เวลาผมพูดหรือผมอธิบายอย่างเนี้ยนะครับหลายๆคนเนี่ยเขานึกภาพไม่ออกเขาไม่เข้าใจ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้เป็นช่าง นะในฐานะที่ผมเป็นครูนะครับเมื่อเขาถามมาเขามีข้อสงสัยเนี่ย ก็ด้วยนิสัยนะครับเมื่อคนอยากรู้เนี่ยเราต้องทำให้เขารู้หรือให้เขากระจ่างได้ในระดับหนึ่ง นะครับ รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยนะครับจะใช้ระบบจุดระเบิดอยู่2แบบคือ AC กับ DC AC ก็คือเอาไฟไปจากตัวแมกนีโตหรือมัดข้าวต้ม ซึ่งไฟที่ออกไปจากแมกนีโตหรือมัดข้าวต้มเนี่ยมันเป็นไฟ AC แต่ในยุคถัดมาเนี่ยนะครับโดยส่วนใหญ่ไม่ว่าจะ2จังหวะหรือ4จังหวะ เขาจะนิยมใช้ระบบจุดระเบิดแบบ DC DC ก็คือเอาไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยนะฮะ จ่ายไปเลี้ยงกล่อง CDI นี่นะฮะเดี๋ยวผมพาไปที่กล่อง CDI คลิกนี่นะครับกล่อง CDI อยู่ตัวนี้ นะครับ รถคันนี้ยังสมบูรณ์อยู่นะครับสตาร์ทมือสตาร์ทเท้าติดได้หมดเลย นะฮะเดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ท่านดูนะครับ ได้ทำความเข้าใจกันไปนะ เดี๋ยวผมเปิดสวิตช์กุญแจ พอเราเปิดสวิตช์กุญแจเนี่ยนะครับไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยมันจะผ่านฟิวส์ผ่านสวิตช์ แล้วก็เอาไฟเนี่ยจ่ายมาที่กล่อง CDI ทันทีเลย อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า DC แต่ผมไม่ได้วัดให้ท่านดูนะฮะถ้าท่านอยากจะดูละเอียดเนี่ยเดี๋ยววันหน้ามีโอกาสผมจะเช็คให้ท่านดูเป็นจุดเป็นจุดไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะสตาร์ทมือ เครื่องยนต์ติดแล้วนะครับ ผมดับเครื่อง ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสตาร์ทเท้า ผมสตาร์ทเท้านะครับ เห็นไหมก็ยังติดเหมือนเดิม แต่ทีนี้ถ้าสมมุติว่าวันใดวันหนึ่งแบตเตอรี่ของท่านเสีย แล้วท่านไม่ยอมเปลี่ยนแบตเตอรี่ คำถามเนี่ยที่มีคนถามบ่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้พี่ปุ้ยจำลองนะครับพี่ปุ้ยถอดแบตเตอรี่ขั้วลบออก อย่าลืมนะครับถ้าดูช่องผมแล้วเวลาถอดแบตเตอรี่ต้องถอดขั้วลบก่อนนะครับ เอาขั้วลบหลบออกไป ถอดแบตเตอรี่ขั้วบวก เอาแบตเตอรี่ออกไปเลย รถคันนี้แบตเตอรี่ไม่มีนะครับแบตเตอรี่เสียนะจำลองสถานการณ์ขึ้นมานะ แล้วเราก็เปิดสวิตช์กุญแจ นะตอนนี้จะไม่มีไฟจากแบตเตอรี่จ่ายไปที่กล่องละ เพราะว่าแบตเราไม่มี และแน่นอนครับเมื่อไม่มีแบตเตอรี่เนี่ยคุณจะบีบเบรกสตาร์ทมือยังไงก็แล้วแต่เนี่ย มอเตอร์สตาร์ทก็ทำงานไม่ได้ แต่เดี๋ยวเรามาดูว่าสตาร์ทเท้าหรือสตาร์ทตีนยังติดไหม นี่นะ ดูนะผมไม่ได้ไปยุ่งกับปุ่มอะไรนะครับผมสตาร์ทเท้าให้ดู นะเครื่องยนต์ติด แต่ผมบอกก่อนนะครับว่าการที่แบตเตอรี่ของท่านเสีย แล้วท่านไม่เปลี่ยนแล้วท่านก็บอกว่า รถมันก็สตาร์ทติดได้อยู่โดยการใช้สตาร์ทตีนเอาการทำแบบนี้ในระยะยาวนะครับมันจะส่งผลเสียต่อตัวกล่อง CDI นะส่งผลเสียต่อตัว Regulator Rectifier หรือแผ่นชาร์จ นะฮะ เวลาผมสอนนักศึกษาเนี่ยผมจะบอกเลยว่าถ้ารถที่เป็น DC ถ้าแบตเตอรี่ของท่านเสื่อมหรือเสียเนี่ยให้ท่านรีบไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ซะ แบตเตอรี่ถ้าเปลี่ยนที่โรงเรียนเนี่ย Yuasa FB3K เนี่ยผมยังเปลี่ยนไม่ถึง500 บาทเลยนะครับ แต่จะมีคนบางคนนะครับ เขาจะแย้งว่าเนี่ย Yamaha Concord ผมอย่างเงี้ย เวฟ100เวฟ110คาร์บูเรเตอร์อย่างเงี้ย ผมถอดแบตเตอรี่วิ่งมาเป็น5 ปี 10 ปีไม่เห็นเป็นอะไรเลยนะครับ ไอ้นั่นมันคือรถที่เป็นระบบจุดระเบิดแบบ AC CDI AC CDI ท่านซื้อรถมานะครับเขามีแบตเตอรี่แถมมาให้ ท่านถอดแบตเตอรี่ทิ้งไปเลยครับยังไงระบบจุดระเบิดท่านก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ DC ไม่ใช่ นะครับ DC เนี่ยกล่องเขาต้องการไฟ DC 12 โวลต์จากแบตเตอรี่เนี่ยจ่ายมาเลี้ยงกล่องให้ราบเรียบสม่ำเสมอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่ของท่านไม่มี มันจะอาศัยไฟจากระบบไฟชาร์จมาแทน แต่มันจะเป็นภาระของตัว regulator rectifier มันจะเป็นภาระของตัวขดลวด แล้วมันจะส่งผลกระทบมาที่กล่อง CDI ด้วยในอนาคต นะ เพราะฉะนั้นไอ้หลายคนที่บอกว่าผมขับ Yamaha Concord Yamaha RXZ ผมถอดแบตเตอรี่ออกวิ่งมาเป็น10 ปี 20 ปีไม่เห็นกล่องผมพังเลย มันคนละระบบนะครับคนละระบบกัน นะ แล้วกล่อง DC เนี่ยราคาก็ไม่ใช่ถูกๆด้วยถ้าเป็นกล่องของแท้ แบตเตอรี่ที่ผมกล่าวไปนะครับเนี่ย ผมเปลี่ยนให้ลูกค้าเนี่ยนะผมจะนิยมใช้ยูซ่า ไม่ถึง500 บาทนะครับเปลี่ยนกับผมที่โรงเรียน แบตเตอรี่500ท่านไม่เปลี่ยนแล้วท่านฝืนใช้ไปเพราะไปเชื่อไอ้คนขับยามาฮ่าคอนคอร์ดอย่างเงี้ย แล้วพอกล่องท่านมีปัญหาเนี่ยอย่างกล่องคลิกเนี่ยกล่องใบเนี่ย 2,000 หรือ 3,000 กว่าบาทของแท้ เวลามันพังมาเหมือนที่ผมทำไปในคลิปก่อนเนี่ยไอ้พวกปากดีอ่ะใช้มาตั้งนานแล้วไม่เห็นเป็นอะไรเลย แล้วเดี๋ยวพอเวลาท่านไปเชื่อเขาอ่ะแล้วรถท่านพังกล่องท่านพังอ่ะไอ้คนพวกเนี้ยมันมาช่วยท่านออกค่ากล่องให้ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีแบตเตอรี่สตาร์ทติดได้แต่อาจจะสตาร์ทติดยาก นะอัตราเร่งอาจจะไม่ดีนะครับแต่ที่แน่ๆคือสตาร์ทมือท่านใช้ไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันไม่มีแบตเตอรี่ แล้วที่ผมเคยซ่อมรถมานะครับรถบางยี่ห้อบางรุ่น ถ้าไม่มีแบตเตอรี่เลย สตาร์ทเท้าก็ไม่ติด ผมย้ำนะครับบางยี่ห้อบางรุ่นถ้าไม่มีแบตเตอรี่เลยสตาร์ทเท้าก็ไม่ติด เพราะเขาออกแบบมาเพื่อ safety นะครับ ให้ท่านเนี่ยต้องมีแบตเตอรี่จ่ายไฟ ทีนี้ผมจะจำลองสถานการณ์ต่อไปว่าถ้ารถคันนี้ไม่มีแบตเตอรี่แล้วมันสตาร์ทติด แล้ววันใดวันหนึ่งในอนาคต ตัวขดลวดไฟชาร์จเอ่ย หรือตัวสายไฟที่มาที่ตัวแผ่นชาร์จเอ่ย หรือตัวแผ่นชาร์จ regulator rectifier มันเสียเนี่ยมันจะติดไหม ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะจำลองนะฮะพี่ปุ้ยไปติดเครื่องใหม่ทีดิ
ติดก่อนนะจ๊ะ
ดูนะไม่มีแบตเตอรี่นะเดี๋ยวพี่ปุ้ยจะสตาร์ทเท้าให้ดู เห็นไหมเครื่องยนต์ติดได้นี่ครับ ติดได้ ผมดับเครื่อง ทีนี้ผมจำลองสถานการณ์มาสมมุติว่าตัวแผ่นชาร์จของท่านเสียผมขออนุญาตดึงปลั๊กออกไปเลย แบตท่านก็ไม่ใส่แผ่นชาร์จท่านเสียหรือสายไฟระบบไฟชาร์จท่านขาดหรือขดลวดไฟชาร์จของท่านไหม้ช็อตก็ว่าไป นะผมเปิดสวิตช์กุญแจนะครับนี่ on พี่ปุ้ยสตาร์ท ติดไหมครับ
ไม่ติด
ไม่ติดครับเพราะตอนนี้ไฟจากระบบไฟชาร์จก็จ่ายมาที่แบตจ่ายไปที่กล่อง CDI ไม่ได้ เสร็จเรียบร้อยปุ๊บท่านไปซื้อแบตเตอรี่มาใส่เดี๋ยวผมจะให้พี่ปุ้ยเอาแบตเตอรี่ติดตั้งเข้าไปใหม่ผมปิดสวิตช์กุญแจ ติดตั้งแบตครับ ขออนุญาตเดินไปฝั่งนี้ เวลาใส่แบตเตอรี่ใส่ขั้วบวกก่อนนะครับ นะท่านทำระบบให้มันสมบูรณ์เหมือนที่วิศวกรโรงงานเขาออกแบบมาดีกว่านะครับ นะ วิศวกรเขาเก่งกับผมเยอะเก่งกว่าท่านเยอะ นะในเมืองไทยวิศวกะเยอะครับวิศวกะกับวิศวเกินนะครับ พังมาก็ไม่ได้มาช่วยเรานะครับนะ ถอดแบตลบถอดแบตบวกเวลาใส่แบตบวกใส่แบตลบ สมมุติตอนเนี้ยแผ่นชาร์จท่านเสียรถท่านสตาร์ทไม่ติดแล้วท่านไปซื้อแบตเตอรี่มาใส่ พอท่านไปซื้อแบตเตอรี่มาใส่มันจะมีไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยจ่ายไปที่กล่องจ่ายไปที่ระบบสตาร์ทมือได้เดี๋ยวให้พี่ปุ้ยสตาร์ทมือให้ดูครับ
เปิดกุญแจ
เปิดกุญแจสตาร์ทมือ อ้าวดับเครื่อง มาสตาร์ทตีน เปิดสินแจได้นะ ดับเครื่อง ก็ติดครับ ก็ติด แต่หลังจากท่านขับรถไปสักระยะหนึ่ง ผมไม่สามารถตอบได้นะครับว่ากี่นาทีกี่ชั่วโมงหรือกี่กิโล ไฟจากแบตเตอรี่เนี่ยเขาจ่ายไปที่กล่อง จ่ายไปที่ไฟเลี้ยวแต่ไฟเบรกไฟเรือนไมล์ แล้วสักพักหนึ่งพอไฟในแบตเตอรี่หมดเมื่อไหร่ปุ๊บหลังจากนั้นท่านก็คือเข็นครับ เข็นครับ เพราะนั้นปัญหาเนี่ยก็จะเจอบ่อยนะครับระบบไฟชาร์จท่านมีปัญหา นะแล้วท่านไม่ไปแก้ไขก็ถอดแบตมาชาร์จถอดแบตมาชาร์จติดได้วิ่งได้พอแบตหมดก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นน้องที่ถามนะฮะหรือท่านที่ถามครูมานะครับ ครูก็มาทำเป็นคลิปให้ดูนะครับว่า รถที่ใช้ระบบจุดระเบิดแบบ DC CDI ระบบจุดระเบิดกับระบบไฟชาร์จมันจะทำงานสัมพันธ์ควบคู่กัน มีแบตอย่างเดียวขี่ไปก็ดับ ถอดแบตออกไปพึ่งพาระบบไฟชาร์จในอนาคต ขดลวด ตัวแผ่นชาร์จตัวกล่อง CDI เนี่ยอาจจะมีปัญหาได้ นั้นก่อนจบคลิป ทำระบบให้มันสมบูรณ์นะครับ แบตเตอรี่หนึ่งลูก ผมบอกนะฮะ ผมเปลี่ยน FB Yuasa 3K GS ไม่เกิน500 บาท นะถ้าแบตพวกยี่ห้อโนเนมลีโออะไรพวกนั้นยิ่งถูกลงไปใหญ่เลยนะครับ นะใช้ได้2 ปี 3 ปีมันเสื่อมสภาพท่านเปลี่ยนเลยครับ ท่านไม่ต้องไปนั่งทำ repair ทำสาวแบตเตอรี่ให้เปลืองเวลานะครับ เปลี่ยนไปเถอะ แล้วไปย้อนดูคลิปของผมได้ว่า เวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ยก็ต้องตรวจสอบด้วยว่า ระบบไฟชาร์จเนี่ยมันทำงานไหม นะครับ ปิดสวิตช์แจนะพี่ปุ้ยเสียบปลั๊กแผ่นชาร์จกลับคืนอย่างเก่า ส่วนเวลาไฟไม่ชาร์จกลับเข้าแบตเตอรี่นะครับ นะมันก็จะมีตัวขดลวดตัวสายไฟแล้วก็ตัว แผ่นชาร์จ นะสามอย่างหลักๆเนี้ยครับต้องไปตรวจสอบ ถามครูว่าเป็นที่อะไรนะครับครูไม่ได้อยู่ตรงนั้นไม่ได้ตรวจสอบ ถ้าครูตอบไปก็คือพูดง่ายๆคือครูเดาเหมือนกันนะครับ ถูกหรือผิดก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ถ้าเอารถมาที่โรงเรียนเนี่ย มันตรวจสอบมันวิเคราะห์ได้ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปนะครับเรื่องของแผ่นชาร์จนะหรือระบบไฟชาร์จกับระบบจุดระเบิดแบบ DC-CDI นะครับไว้ประมาณนี้นะครับนะ ถ้าอยากจะรู้ละเอียดลึกซึ้งกว่านี้ก็ เข้ามาเรียนมาศึกษากันนะครับ นะขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบ สวัสดีครับ